ขั้น
นี่คือขั้นตอนการลงเห็ดฟางค่ะ
ตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งอันนี้ก้อนเชื้อเห็ดฟางจ้ะ ทีนี้เองนำมาฉีก
ฉีกละฉีกแบบ
เดี๋ยว อันนี้คือฉีกแล้วจ้ะ ร่องหนึ่ง8 ก้อน8 ก้อนต่อร่องจ้ะอันนี
อาหารหนึ่งห่อ้
คืออาหารเสริม
ลำ1 กิโล
เดี๋ยวเองโรยอาหารเสริม
อาหารประมาณเท่าไหร่
อาหาร1 กิโลกรัม
อาหารหนึ่ง
ลำ 1 กิโลกรัม
อันนี้ลำ1 กิโลอันนี้ขั้นตอนการผสมลูกขึ้นค่ะคุณนาย <laughs> อันนี้พิธีการผสม
อันนี้ ลำอ่อนนะคะลำ
ใช่ลำอ่อน อันนี้ผสมเชื้อกับหัวอาหารเข้าให้มันเข้ากัน แล้วก็นำไปโรยในแปลงจ้ะ เตรียมที่จะไปลงแปลง อ่ะเอาถุงมาใส่จ้ะ
ใส่ถุงก่อนนะป้าติ๋ว
เอามาเอาถุงมาเลย ในถุงปุ๋ย ทำไม่ยากดอกค่ะขั้นตอนแรก
เอาใส่ถุงแล้วก็ไปร่อง
อ่ะจับให้พี่เด้อ
ไปเปิดถ่ายในร่องเลยเห็นดอกด้วย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ไปทำ ขั้นตอนแรกก่อนเริ่มต้นเป็นยังไงยังจะไป
มันต้นเฟสแล้วมันงอกใช่ไหมเนี่ย
ยังอันนี้มันงอกแล้วตอนนี้ตอนเองทำ ง่ายค่ะเฮ็ดฟาง10 วันเห็นเงินพัน
ที่วันเห็นผล
10 วันเห็นเงินพันเลยจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เองจะได้ไปดูแปลงที่ว่าเริ่มจะลงจ้ะกำลังจะไปลงแปลง ทีนี้มาดูตอนขั้นตอนที่ลงจ้ะแปลงที่เตรียมอัด เขาเรียกเปียกดินจ้ะ เรียกเปียกดินอันนี้ขั้นตอนเริ่มอันนี้ขั้นตอนตอนหว่านปุ๋ยก่อนจ้ะหว่านปุ๋ยก่อนขั้นแรก ตอนแรกหว่านปุ๋ยก่อน
ยืนก่อน ยืนตรงนี้ นี่คือหว่านปุ๋ยเนาะ
จ้ะอันนี้ตอนนี้หว่านปุ๋ยจ้ะ
โรยทั่วๆร่องเลยค่ะ
ปุ๋ยตาม หลัง
พี่ใส่โรยปุ๋ยทั่วๆ
อันนี้เอาปุ๋ยเคมีรองพื้นแล้วก็ขี้วัว เขาเรียกปุ๋ยคอก <laughs> ปุ๋ยวัว <laughs> ปุ๋ยคอกเนาะ
เจ๊เอ๋เอามาอีเด้อ
จ้ะ แล้วที่นี่ก็เอาเชื้อโรยตาม เอาเชื้อโรยตามร่องเนี่ยค่ะให้มันเต็มร่องไม่ให้มันกระจายออกนอกร่องให้มันอยู่ในร่องในแปลงเนี่ย ในแปลงที่เองกำลังหว่านปุ๋ยแต่ เขาเรียกยังไงเรียกง่ายๆปุ๋ยขี้วัว
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
<laughs> ปุ๋ยคอก <laughs> ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
จ้ะ ปุ๋ยคอกแล้วก็เอาเชื้อเห็ดโรย
พอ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 
เอา อันนี้จะพูดยาวพอโรยเชื้อแล้วก็รดน้ำไปเลยไหม
ได้ครับพูดไปเลย
เอาเชื้อมาโรยแล้วก็เอา น้ำรด เสร็จแล้วก็ เอาฟางคลุมเอาพยางคลุมก้นแล้วก็เอาฟางคลุม
ดูกี่ตอน
ร่องหนึ่งจะใช้ปุ๋ยประมาณ10 กิโลถึงไหม
ฮะโลนึง
โลนึง
เนี่ยปุ๋ยเนี่ยตัวเนี้ย
แปลงเดียวโอ้
คือมา
ปุ๋ยมักอะเนี่ย ถังสีอยู่ประมาณสัก5 โล5 โล 6 โล 5 โลนี่แหละ ปุ๋ยคอก
เนี่ยทางนี้ยังไม่จองกลับไปทางนั้นเอาให้ตลอดหัวร่องก่อนแล้วกลับไปทางนั้น
พอทำเสร็จอันนี้ก็เอาเชื้อเฮ็ดมาโรยเชื้อเฮ็ดโรยก็เอา ไอ้ น้ำรดแล้วก็ปิดพยางสองด้านแล้วก็เอาฟางคลุม อยู่ประมาณสัก3 วัน เองมาเปิดออก แล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็ใช้ไม้ไผ่โก่ง เอาใช้ไม้ไผ่โก่งแล้วก็เอาไอ้ ฟางคลุมข้างบน
ทำไมต้องเอาฟางข้างบนครับเนี่ย
กันร้อนจ้ะกันร้อน
ความร้อน
จ้ะกันความร้อนจ้ะ ไอ้ใช้ไม้โก่งนี่คือเวลาดอกมันงอกขึ้นมาถ้าเองคลุมไว้แบบนี้น่ะมันจะเป็นแบบว่าดอกมันงอกขึ้นมา ผยางกับฟางน่ะมันจะกดทับจ้ะต้องใช้ไม้โค้ง ใช้ไม้โค้งแล้วก็เอาพยางคลุมแล้วก็เอาฟางคลุมข้างบนแล้วก็รดน้ำปกติจ้ะ รดน้ำปกติก็ประมาณสัก 3-4 คืนเองก็จะมาดูก็จะเริ่มเห็นแหนมัน งอกขึ้นอีก3 วันไปก็จะเป็นดอกใหญ่เก็บได้จ้ะ ตั้งแต่ณวันที่เองลงก็ วันที่ว่า ถึงกำหนดเจ็บน่ะประมาณ10 วัน10 วันนี่จะได้เจ็บดอกเลยจ้ะ10 วันจะเห็นดอกเลย ทำง่ายค่ะเห็ดฟางนี่คือวิธีโรยเชื้อเห็ดฟางจ้ะ
เห็ดฟาง
เชื้อเห็ดฟางที่เราฉีกมาแล้วจ้ะจ้ะที่เรา ฉีกมาแล้วเตรียมเอามาลงในแปลงโรยให้มัน ตามแปลงนี่แหละค่ะไม่ให้มันออกนอกแปลงโรยตามร่องที่เองอัดอันตัวนี้ก็เป็นเปลือกดินที่เองเอามาอัดเป็นแท่งๆให้มันเป็นความร้อนของมันนะจ๊ะ
เปลือกดินนี่ทำมาจากอะไร
เปลือกดินนี่ทำมาจากที่เขาก็เทาะเอาออกจากหัวมันที่เขาเอาอัดอยู่ โรงแป้งอะจ้ะที่เขาเอาออกจากหัวมัน ที่เขาเอา
แป้งบด
เขาเรียกกากมัน
กากมัน
กากไอหัวมันที่ว่าเขาเอาไปร่อนออกเอาแป้งเอา เปียกมันทั้งนอกกระเทาะออกมีปนดินดาเขาจะเรียกเป็นเปียกดินนะจ๊ะ เป็นเปลือกดินถ้าเรียกเปลือกมันนี่เขาก็ไม่เข้าใจในไอโรงงานเขานะจ๊ะเขาจะเรียกเป็นเปลือกดิน มันกาบมันที่มันปนดินนะจ๊ะ คือเขาจะล้างสะอาดแล้วเขาก็เอาหัวมันไปทำแป้ง
อันนี้คือเศษส่วนที่ใช้แล้วก็ไม่เอาแล้ว
จ้ะเองเอามาใช้ความร้อนลงเฮ็ดได้จ้ะ เอามาลงเฮ็ดได้
นะครับ
ทีนี้ก็พอโรยเชื้อเสร็จเองก็รดน้ำ ตอนนี้ขั้นตอนที่ว่าเองโรยเชื้อเสร็จที่นี่ก็จะรดน้ำ ขั้นตอนนี้อันหนึ่งก็คือเองปิดผ้ายางแล้วก็คลุมฟาง แล้วก็เป็นเซตนี่ในพอเองลงไว้แล้วใน3 วัน 3 วันเองจะมาเปิดออกรดน้ำตัดใหญ่อีกใหม่พอตัดใหญ่เสร็จแล้วก็ใช้ไม้โค้งตามร่อง แล้วก็ปิดฟางไว้ มันทำไม่ยากดอกค่ะ ทำง่ายรดน้ำนี่รดให้เปียกชุ่มให้เปียกเปียกมากๆเลยแหละจ้ะเนี่ยรดน้ำเนี่ยจะรดให้เปียกเลยจ้ะรดให้ชุ่ม
ไปดู
ให้มันเปียกมากๆเลยแหละจ้ะ วิธีรดน้ำรดให้ชุ่ม หลังจากเองลงได้3 คืนได้3 คืนที่นี่ก็เปิดออกรดน้ำรดแบบนี้แหละค่ะรดน้ำ วันที่เองจะโก่งไม่โก่ง เปิดออกรดแบบนี้เลย
แสดงว่าเราไม่ได้ใส่ในก้อนฟางอันนี้เลยนะ
ไม่ใส่ค่ะอันนี้คือทำแปลงดินเขาเรียกว่าแปลงดินทำแบบ กองเตี้ย
กองเตี้ย
จะไม่ใช่เฮ็ดโลง เฮ็ดโลงจะมีขี้งัวมีฟางผสมแล้วก็เปียกมันขึ้นล้าน จะอันนี้เองทำกองเตี้ยทำแปลงดินย้ายไปเรื่อยๆ ที่ว่าเป็นง่ายๆเนี่ยคือว่า เอาเตรียมมันแล้วก็มา อัดมาทำแปลงแล้วก็มาฉีกเชื้อมาโรยเนี่ยจะเข้าใจง่ายๆแล้วก็จะง่ายที่สุดเลยจ้ะ เนี่ยถ้าได้ทำแบบเนี่ยตอนวิธีขยี้เชื้อโรยเชื้อรดน้ำแล้วก็โกงเนี่ยจะเข้าใจง่ายแล้วก็น้ำเสร็จจะปิดพยาง ปิดพยางแล้วก็คุมฟาง นี่ค่ะปิดพยางสองผืนเอาประกบกัน
ขั้นตอนนั้นเราก็คลุมด้วยผ้ายาง
อันนี้คือเซตขั้นตอน
ขั้นตอนการโรยเชื้อแล้วคุมให้ยัง เอาฟางใส่นะคะ
โอ้ จ้ะนี่แหละคุมฟางนี่จ้ะแล้วก็ทิ้งไว้3 คืนหลังจากสามคืนไปยังจะมาเปิดผ่าออก เปิดผยางออกแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาไม้โค้งแล้วก็คุมฟางแบบนี้แหละค่ะ อันนี้10 วันจ้ะ10 วันหลังจากที่เองลงเองโก่ง10 วันอันนี้คือ10 วันนี่จะเห็นดอก
ไปดูต่อกันครับ
จ้ะ10 วัน
โอ้
10 วันจะเห็นดอก10 วันหลังจากที่เองลงแล้ว
อ๋อไอที่โก่งไม้ก็คือแบบนี้
จ้าจะโก่งไม้คือแบบนี้
นี่ครับ
นี่แหละที่ใช้ไม้โก่งจ้ะ <laughs> มันมีดอก พร้อมเจ็บ10 วัน อันนี้ไม้โค้งก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ ที่หลังจาก3 คืนที่เองโค้งนะจ้ะ
สวัสดีค่ะนี่เป็นโครงการทำเห็ดฟางของกลุ่ม อาชีพบ้านกุดน้ำใสนะคะ จะขอเชิญชวนมาร่วมโครงการ ทำเห็ดฟางเสริมอาชีพและเสริมรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
ค่ะทำกินเองค่ะ ปลูกเอง สุขภาพดีค่ะ
ปลอดสารพิษ
เป็น
โครงการดีๆ
โครงการดีๆของกรมการพัฒนาชุมชน
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ